พร้อมที่จะเล่นเกม 5 เกมในวงปาร์ตี้
มึงมันแข็งมากอ่ะไม่มีไฟแช็กแบบในเรื่องให้กูเหรอ
เลยถ้ากูเป็นมึงกูจะไม่เล่นไพ่ตลอดชีวิต 1 2 3
2 3
ปัง ปัง
มึงมันมีไม่กี่คนหรอกที่ยิงคนอื่นเองแล้วโดนเอง
แล้วตายเองใช่
คือมึงต้องคิดแล้วอ่ะ
ฆ่าตัวตาย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้อยู่บนรถแบบนี้นะคะก็กำลังจะไปเที่ยววันนี้นัดเพื่อนๆนะคะหลังจากคลายล็อกดาวน์ก็ไม่ได้เจอกับเพื่อนเลยนะคะเราก็นัดเจอเพื่อนๆที่หัวหินค่ะตอนนี้เราจะไปเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่ากันค่ะทุกคนเราจะเจอกันเฉยๆอย่างเดียวไม่ได้เนื่องจากมีซีรีส์ดัง Squid Game ของเกาหลีนะคะน่าสนุกมากหนิงก็เลยชวนเพื่อนๆมาทำคอนเทนต์นะคะ5เกมในวงเหล้าวงปาร์ตี้วงเพื่อนที่โคตรฮานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนกันนะคะเป็นยังไงรอติดตามชมเลยค่ะ ตอนนี้เจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่แมคโครไม่มีโลโก้มึง
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้เราจะเล่นเกมกันนะคะเราก็จะไปซื้ออุปกรณ์เครื่องดื่มกันนะคะทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะคะ
บาย
เมื่อปิดกล้องมือปิดกล้อง เราจะต้องไปซื้อของที่สำคัญที่สุด มึงอันนี้กูเคยกินอร่อยอันนี้เลยนี่
อ๋อ
ผลเงิน
มึงที่เรากินรอบนั้นนี่โฮชิเกรปฟรุต
ใช่ ใช่โฮชิ
อ้าวมันมี3รสเหรอมึง
ใช่ตอนนั้นเรากินส้มกับสตรอเบอรี่ป่ะ มีพีชป่ะวะกินพีชป่ะวะ
นี่มึง
มึงกระป๋องละ35 บาทเองอย่างละ4มึงเราเป็นคนคออ่อนๆอยู่แล้วจะกินอะไรเยอะแยะ
4 ทุ่มก็นอน
<laughs> รสวานิลา
ดูนี่ล่ะได้เหรอวะ
รสวานิลารสวานิลาไอศกรีม ลมแบบว่าเนี่ย น้ำรำข้าวกูเห็นคนเกาหลีชอบกินในซีรีส์มึงกินข้าวนะเว้ยข้าวมันมีประโยชน์นะใช่
ชีวิตที่ดูให้ซีรีส์ อ่ะ
มึงเมื่อกี้เราไปเกาหลีกันมาแล้วไงใช่
กลับมาจีนเหรอ
เราต้องไปให้ครบทุกประเทศ
อารมณ์สมุนไพร
สมุนไพรจีนสมุนไพรมีประโยชน์นะมึง
อยากกินสมุนไพรไปกินยานะคะไม่ได้มากินเหล้าเบียร์
มันต้องหาอะไรแบบเบาๆฉบับแบบเรา
กระดาษไหมมึงเบาพอ
ตอนนี้นะคะเราได้ของครบแล้วกำลังจะกลับพูลวิลล่ากัน
เดี๋ยวอยากแวะเซเว่นอ่ะจะซื้อน้ำจิ้มแต่ว่าซื้อไอ้นี่เพิ่มด้วยไหมคิดว่ามันน่าจะไม่พอ
ว่า มันไม่พอ อะไรมึง
พวกแอลกอฮอล์
เดี๋ยวมึงมันเยอะแล้วนะ
ไอเจอร์เบ รสชาติอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มด้วย
อ่า มึงคิดว่าคลิปนี้เราจะดูขี้เมาปะ
ใช่
ไม่
ออดีรีวิว
ไม่ตัดภาพ
เหลือดิเหลือดีกว่าค่ะ ทุกคนตอนนี้เราถึงเซเว่นกันแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเราแวะเซเว่นเพื่อที่จะซื้อ ขนม อันไหนชอบกินอะไรกันชอบกินอะไรกันบ้างโฆษณาดีๆสปอนเซอร์จะได้เข้าอันไหน
อะไรวะ อันเนี้ย
มึง เราซื้อกันไปแล้ว
ไม่มึงแต่ว่าเราอ่ะมากัน10
โฮชิ
คนคิดว่าไม่พอเพราะว่าทุกคนคือคอแข็งมาก
<laughs>
แต่มันมีรสเดียวอ่ะมึง เออเอามาก่อน ได้เลย
ไหนรสอะไรรสโอ้ยรสนี้อร่อยรสส้มโฮชิ มึง
โฮชิ
<laughs> พี่ดอกหมด เหมาหมดล่าสุดเหมาหมดแล้วค่ะ เราไปกันเถอะ
ห้ากระป๋องก็ได้อยู่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพร้อมที่จะเล่นเกม 5 เกมในวงปาร์ตี้
ใช่
แต่มาวันนี้เรามาในธีม Squid Game เกมแรกของเรา Squid Game
จาก เกม
แต่ควิ
Squid
จากควิส
เกมแรกของเรานะคะนั่นก็คือแกะแผ่นน้ำตาลค่ะทุกคน กติกาของเราก็คือต้องแกะแผ่นน้ำตาลให้เสร็จภายใน10 นาทีถ้าใครแกะแผ่นน้ำตาลแตกคนแรก
อ่ะ
ต้องกินโฮชิหมดกระป๋องแล้วออกจากการแข่งขัน
เราต้องมา อ๋อออกจากบ้านไปเลยวันนี้ไปรอที่อื่นด้วย
ออกจากบ้านไปเลย มา
คิดว่าจะรอด
หลับตาหยิบเลยกติกาของเราคือการหลับตาหยิบ
อ่ะเลยหลับตาหลับตา อ่ะ
อุ้ยมันเห็นว่าอันเนี้ย
ไม่ก็หลับตามันจะเห็นได้ไงล่ะ
เอาหลับตาหยิบ
คนแรกเอ้ยกูต้องคนแรกหรือเปล่ากู001
เนยหลับตา เอา001ไป
อุ้ยน่ากิน กินเลยได้ปะ
อย่าขี้โกงมึงอ่ะ
มึงยัดใส่มือกูปะเนี่ย
โห
น่าเกลียดอ่ะ
มึงดวงไม่ดีเองเว้ย
เอาแมวมากี่ตัว
เอาแมวมากี่ตัว
ได้แล้ว ชวิงว้าวรูปปลา
อุ้ยหนิงโกงอ่ะมึงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
แหมเหมือนมีในใจ
หัวใจค่ะ
มา
โอ้ย
1 2 3เริ่มค่ะ อุ้ย
โอ้ไม่ใช่แล้ว
อุ้ยหู
เท่านั้น
มึงอีโมทำหางขาดแล้วอนุโลมอนุโลม
ให้อนุโลมเนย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 หัวใจหักแล้ว
เนย
แล้วอันนี้
ดูไม่เป็นหัวใจตรงไหน
เอาสิเอารสไหน
กูแหว่งไปนิดเดียวโยห่างขาดยังได้เลย
เนยมันเป็นมติในที่ประชุม
ให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตัดสินใจ
โหวตมาแล้วเดี๋ยวเนยจะกินตอนโหวตเสร็จแล้วกัน
มือมันแข็งมากอ่ะไม่มีไฟแช็กแบบในเรื่องให้กูหรอ
กูว่าน้ำตาลร้านเนี้ยไม่ดี
มึง
ห่างขาดจ้ะ
กูยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
กูยังงงอยู่เลยหัวใจกูแค่นี้แม่ดูรถให้กูหน่อยเหรอ
เนี่ยนะคนมันโกงอ่ะมึง
มึงคิดมากไปเปล่าขวัญ
กูไม่ได้ยัด
เหลือเฮ้ยกี่นาทีแล้วอ่ะ
7 นาที
7 นาทีแล้วซูมมาใกล้ๆมาดูตรงนี้นะ
แมวขาขาดค่ะ
คือถึงทางที่
อีก
อีก
จะแบบ
5 นาที
5 นาที
แมวขาดครึ่งแล้ว
มึงเอารสอะไร
มึงเอาแล้วอะไร
กูเอารสพีชหมดกระป๋อง
เกาหลีอะเนาะ
เหมือนมึงพูด
กินดีๆเถอะ
เฮ้ยแต่ว่ารสส้มอร่อยอ่ะ
มืออันนี้คือดีอ่ะ
พีชดี
ใช่ดีมาก
รสส้มอร่อยเหมือนน้ำผลไม้เด็ก
เอ้าถ้าส้มไม่ผลไม้
Something in your eyes.
แกเริ่มตี แกเริ่มตีกู
ใครกินไม่เลิกกูให้ถีบเลยจริงๆ
กูไม่เห็นมึงเลยเลย หมดแล้วไปค่ะเราไปเกมที่2กันได้เลย เกมที่2ของเรานะคะ
คนละกี่สองที
กติกาก็คือเหมือนมันจะมีไพ่นะคะอันนี้เป็นไพ่มี1ถึง K 1A ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็แจ็คคือ11แหม่มคือ12
ไล่
แล้วก็
คิงคือ13เราอ่ะจะต้องสลับไพ่แล้วให้ทุกคน
เลือก
เลือกไพ่ไปคนละ1ใบตั้งไว้บนหัวแล้วเราจะมีสิทธิ์เปลี่ยนได้1ครั้งถ้าเหมือนแบบเรารู้สึกว่าแต้มเราอ่ะน้อยกว่าเพื่อน
พอเราจะไม่เห็นไพ่ตัวเอง
ใช่เพราะเราจะไม่เห็นไพ่ตัวเองแต่ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วพอสุดท้ายเรามาจบเฉลยใครที่แต้มน้อยสุด2แก้วนี้นะคะว่าจะกินแก้วที่1หรือแก้วที่2 ซึ่งมันจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าโซจูก็ได้เกมนี้เราเล่นกันกี่รอบดี
ไม่รู้ไม่มีใครรู้ เอารอบเดียวก่อน
เอ้ยทำไมอ่ะ
สามสามสาม
เอารอบเดียวก่อน
3 รอบมองอ่ะ
สามสาม
ไป
วางไม่เราหยิบพร้อมกันดีกว่ามาเลือกคนละใบมา
แล้วก็คือมันต้องไปบนหัวตัวเองห้ามดู
ไว้บนหัวตัวเองห้ามดู1 2 3
ดูของเพื่อนก่อน โห
ขวัญ มึงจะทำอะไรอ่ะ
โอ
อ๋อกูเป็นมึงกูเปลี่ยนอะ
้ พูดยากอ่ะ
อยู่ไม่ได้เลยของมึงอะกูจะบอกให้
โอ้
โอ้ยเนยถ้าเป็นกูกูไม่เปลี่ยนหรอก
โอ้ แย่กว่าเลยอีก
อ่ะมึงใช้สิทธิ์มึงจะเปลี่ยนเปล่า
กูบอกเลยว่าแต้มมึงอะ
มองตากูอีกตอนมอง
แต้มมึงอะน้อยกว่า5เนย
แต้มมึงมากกว่า 5ออดี้ฟาวทำไพ่ตกแล้วมันก็ดันได้1แต้ม
ไม่ ยังไงมึงก็ต้อง
ยังไงมึงก็แดกเอาจริง1หรือ2
1
เอาดี
น้ำเปล่ามึง
ๆไม่สกปรก
น้ำเปล่าเหรอไม่ขอน้ำเปล่า
เมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยว
มา1 2 3
คนมันดวงเหี้ยมันก็เหี้ยเนาะ
แล้วกูก็มั่นใจว่ากูยังได้เยอะอยู่
เลยถ้ากูเป็นมึงกูจะไม่เล่นไพ่ตลอดชีวิต
อีออรอบเนี้ยมากกว่ารอบที่แล้ว
กูขอเปลี่ยน
เชื่อกูมึงต้องเปลี่ยนหรอก
หูแววตาแต่ละคนจริงใจเนาะแววตาแบบกูกินแน่
อ่ะมึงหยิบขึ้นมาเลย อ๋อ ขวัญถ้ากูเป็นมึงกูก็อยู่กูรู้สึกว่ามึงเป็นคนดวงดีที่สุดในนี้แล้ว
ขี่ดวงมาเลย ขี่มาจากบางบอน เอาดิตัดสินใจเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยมึงแม่งหนักแน่นว่ะเพื่อนกูมันหนักแน่นว่ะ
ถ้าอีออไม่เปลี่ยน
มึงอะ
กูก็ไม่เปลี่ยน
มา1 2 3
น้ำเปล่าแหละกูว่าน่ะ
น้ำเปล่าอยู่ไหน
ให้แก้วนี้ด้วยกูให้แก้วนี้ ขอสองช็อต
รอบที่3เริ่มได้อ่ะกูให้มึงเลือกก่อน
มึงก่อนเลย
เนี่ยให้เกียรติมึงก่อน
อ่ะเผื่อกูไปจับก่อน1 2 3
มึงดีแล้วคือมึงมากู้สถานการณ์อะกูไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนกูไหมแต่พอกูเห็นไพ่ทุกคนแล้วกูเครียดมากเลยกูเครียดของตัวกูเอง
กูก็ปวดหัวเหมือนกัน
กูแบบ
กูเริ่มลังเลแล้ว
มึงอะน้อยกว่าสองคนเนี้ย
ถ้ากูเป็นมึงนะเอาจากใจเพื่อนเลยนะ
อ่ะ
กูอยู่
เอา
เฮ้ยกูเปลี่ยน
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เลย
มึงตัดสินใจใหม่ก็ไม่ได้แล้วเนาะ
เอามา
3 4
4
สวยเอ้ยมึงหยิบได้แม่มนะเนี่ยมึงไม่งั้นมึงก็แพ้กูไปแล้วเนี่ย ต้องไปไหว้พระจริงๆว่ะ
ก็กระดกไปเลยสิคะ
ก็กระดกไปเลยค่ะ
นั่นแหละน้ำเปล่า
ขอน้ำเปล่า
จริงเหรอโซจูเหรอ
ใหญ่มาก ใหญ่มากไม่รู้เลย
โอเคค่ะ อ่ะเรามาเริ่มเกมที่ 4 กัน
3
อ่ะ3เพิ่มให้กันเอง
กินก็ไม่ได้กินนะ
เกมนี้ชื่อเกมว่า category สมมติใช่ไหมสมมติเป็นหมวดหมู่ ถ้าจับได้หมวดแบบหมวดหมู่ผลไม้ เนยพูดผลไม้แรกใช่ไหมสมมติเป็นส้ม
ส้ม
หนิงก็ต้องพูดชื่อที่สองแล้วก็
ส้มสตรอเบอรี่
อ่ะ
ส้มสตรอเบอรี่แอปเปิ้ล
ใครจำไม่ได้ ขอแก้ตัวนี้ก่อน กินแบบผู้ดีไม่เลยครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
ห้ามเลยนะ รอบนี้เราจะกินแบบมีชาติตระกูลนิดนึง โอเค
จัดไปหมวดหมู่แรกสัตว์
หมี
หมีจระเข้
หมีจระเข้หมา
หมีจระเข้หมาแมว
หมีจระเข้หมาแมวหมู
หมีจระเข้หมาแมวไก่
หมูไปไหน
หมูกินไปแล้วห้ามเลยนะ เลยครึ่งหนึ่งนะ
ขอเลยนะ
เราจะกินกันแบบผู้ดี
ใช่
เราใช่ไหมเหรอเราใช่ไหมเหรอ
มันลืมหมูอ่ะ ตาแดงเชียว
โอเค
ได้อยู่
ของใช้ในห้องน้ำสบู่
สบู่แชมพู
สบู่แชมพูยาสีฟัน
สบู่แชมพูยาสีฟัน ครีมอาบน้ำ
สบู่แชมพูยาสีฟันครีมอาบน้ำ
ห้า
ไหมขัดตัว
ห้า
เดี๋ยวนะ
สี่
สบู่ยะ
สาม
สบู่แชมพู
สอง หนึ่งศูนย์หมดเวลา
ขอบคุณนะวันนี้ไม่ได้แล้วกูตายแน่เลย
ห้ามเลอ เลอกินอีกครึ่งแก้ว
เราจะกินแบบผู้ดีผู้ดี
ร่างกาย
ออดี้เริ่มก่อน
แขน
แขนขา
แขนขากระบังลม
แขนขากระบังลมนิ้ว
นิ้วอะไรอะมึง
นิ้วมือ
อ่ะแขนขากระบังลมนิ้วมือนิ้วเท้า
นิ้วเท้าอ่ะไป แขนขากระบังลมนิ้วมือนิ้วเท้าปอด
แขนขากระบังลมนิ้วมือนิ้วเท้าปอดหัวใจ
แขนขากระบังลมนิ้วมือนิ้วเท้าปอดหัวใจตา
เรียบร้อยละ ต้องพูดแล้วแหละ คือแบบเราจะกินแบบผู้ดีอีกแล้วใช่ไหม
ไม่เลย
ไม่เลย
จบเกมที่3กันค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะตอนนี้เรามี
ใช่
สมุนเพิ่ม
ครับ
เกรซ
สมาชิก
<laughs> ชื่อเกมว่านับ1ถึง5นะคะเกมกติกาก็คือใครนับ5โดน สมมุติว่าเริ่มที่กู1 2 3 4 5ถ้าคนที่5 โดนใช่นะช้าที่สุดโดนต้องลุกขึ้นยืนด้วยนะ1
นับช้าที่สุด
คนที่สองอ่ะไม่ต้องเป็นออดี้ก็ได้คือใครอยากจะนับเลขอะไรก็ลุกขึ้นมาเลย
ใครก็ได้ ลุกขึ้นมาเลยแต่ถ้าใครนับชนกัน
โดนทั้งคู่
โดน
โดนเคาะ
อ๋อ
โฮชิหมดกระป๋อง
โซจูครึ่งขวดเงี้ยอยากมันก็ดันมาจบ
แม่ แล้วแต่เลือกแล้วแต่คน
อ้าวแล้วใครเป็นคนเริ่ม
นิดนึง
ทีมงานให้ทีมงานนับ
ทีมงานนับ
1 2
1
2 3 4
1 2 3
1 2
3 4
1นะ1 1 1 2 1 2 1 2
1 2 1เฮ้
1 2 3
2 3
เกมนี้ไม่ได้เดิมพันเพราะเกม เดิมพันเอาถึงตาย เพื่อนก็เพื่อน
ไม่ไหว
อ่ะ1 2เว้นกำลัง1 2 1 2 3
1
2 3
อ่ะนับ1
ของเราชายหลังเป็นต่อ
อะไรวะ
ชายหลัง
3 3
เรามาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะคะ เกมที่ 5 นะคะ ชื่อเกมว่า 007
ก็คือเกมนี้นะคะก็จะมี wording ทั้งหมด 4 wording ก็คือ 0 0 7 แล้วก็ปั้ง คือใน 1 คนเนี่ยสามารถพูดได้มากสุด 2 wording จะพูดแค่ 1 ก็ได้แล้วแต่ อย่างเช่นขวัญพูด 0 0 พอชี้ไปที่ใครคนนั้นมีสิทธิ์พูดต่อ แล้วออดี้อาจจะพูด 7 ที่ที่เนยก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเนยได้ 7 ไปอ่ะเนยจะมีสิทธิ์พูดคำว่าปั้ง สมมติว่าเนยชี้ไปที่ออดี้ปั้งออดี้
คนข้างออดี้ต้องยกมือขึ้น
ถ้าเกิดว่าหนิงโดนยิง
สองคน
มุกกับออดี้ต้องยกมือ ใครที่ไม่เกี่ยวแต่ยกมือก็โดน แต่ถ้าเกิดว่าหนิงโดนยิง แต่มุกกับออดี้ไม่ยกสองคนนี้ก็ต้องโดนเหมือนกัน
โอเค
ใช่เริ่มก่อน
อ่ะ
0
0
7 ปัง
ฆ่าตัวตายอ่ะ
มึงมันมีไม่กี่คนหรอกที่ยิงคนอื่น
แล้วตายเองใช่
คือมึงต้องคิดแล้ว
ฆ่าตัวตาย
อ่ะหนิงเปิด
อ่ะ
0 0
7บัง
อ้าวอ๋อไม่ยก
กระโดดหมุนขวดไปเลยเพื่อน กระโดดหมุนขวดไปเลยเพื่อน
0 0 7ตั้งไปเลย
0 7
ปังอ้าวหมด
มีอะไรบ้างอะครับ
โซจูครับ
อันนี้หมดอะผม
กูมี
กูมีอีก
กูได้เริ่ม
มา
0 0
7ปัง
เฮ้ย
เอ้ย
0
0 7
ปัง
โอชิครึ่งแก้วครับ
0 0
7ปัง เอ้ย
มึง
มีสติว่ะ
0 0
ปืนที่มึงละ
ยัง
7
ปัง เอ้ย
ทุกคนมีสตินะ
เอาไว้เฮ้ย
0 0
7ปัง
ตกใจ
เหลือทั้งคู่
คิดกันไหมเถอะมาค่ะ วันนี้นะคะก็ยาวนานมากๆ 5 เกมนะคะในวงปาร์ตี้วงเพื่อนนะคะใครชอบเกมไหนก็กดคอมเมนต์
ส่วนใครที่แบบใครชอบก็แบบเอาลองไปเล่นกันได้
ช่องของเรานะคะ Nungning Journey ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
เอากูพูดไปแล้ว
สับไลค์
กด
ไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง
เราไปแล้วนะคะบ๊ายบายเอามึงบ๊ายบายด้วยสิหมูโอ้โหทำเท่
อยู่คนเดียว
บ๊ายบาย
ขอให้ได้เท่
กูไม่ได้กินน้ำเปล่า